สวัสดีครับ คลิปนี้จะพามาดูวิธีการถอด ทำเบรกนะครับถอดล้อซ่อมเบรกหลัง อันนี้เป็นรถ ตัวเองนะครับก็มันมองดูใต้ท้องนะครับรู้สึกว่าจะมี มีน้ำมันเบรกนะครับ ไหลออกมาเหมือนมันซึมแล้วมันเปื้อนนะครับไอ้ตัวนี้น่าจะ เราต้องดูก่อนนะครับว่าเป็นอะไร ต้องเข้าไปดูก่อนนะครับขอถอดดูก่อนอ่าดูตามกันไปได้เลยนะครับ ถอดล้อก่อนนะครับยิงน็อตออกแล้ว ยิงน็อตทั้งหมดหกหกตัวเราก็ดึงออกมาอย่างนี้เลย ประมาณนี้ครับเดี๋ยวให้ดู อันนี้ถ้ามันถอดไม่ออกนะครับ ใช้วิธีการดูด คือยิงดูดตัวนี้นะครับมันตีไม่ออกหรอกครับผ้าเบรกมันแน่น จริงๆมันจะต้องคลายเบรกด้วย ครับใช้น็อตนะครับ เบอร์สิบสาม น็อตเบอร์สิบสามนะครับยิงดูดออกมาเดี๋ยวเบรกเดี๋ยวเราตั้งใหม่ เนี่ยเห็นไหมครับเห็นคราบน้ำมันไหม ก็มีอยู่สองอย่างไม่เป็นที่น้ำมันเบรกก็เป็นที่ น้ำมันเฟืองท้ายนะครับน่าจะรั่วหรือเปล่า ตรง ขอถอดดูก่อนนะครับ ไม่เข้า อ่าเดี๋ยวนะครับ ตัวนี้ไม่ใช่น็อตหรือเปล่า ตัวนี้น็อตของมัน หรือเปล่า แต่จำได้ว่าเคยใช้ตัวนี้ ตัวนี้ไม่เข้าหรอก ตัวนี้ไม่น่าใช่นะครับ จะเป็นสองเกลียวตัวนี้แหละ น็อตน่าจะรูด ตัวนี้ นี้เราเปิดลมแค่เบอร์ เบอร์หนึ่งก็พอนะครับ อ่าเปิดลมแค่เบอร์หนึ่งก็พอ ออกแล้วนะครับ ยิงสองรูนี่นะครับแต่พอดีน็อตผมมีตัวเดียว อ่าออกมาแล้ว ขอดูก่อนว่าเป็นอะไร อ๋อเป็นคราบน้ำมันอ๋อข้างล่างนะครับ น่าจะเป็นน้ำมันเฟืองท้ายนะครับเป็นที่เพลา ซีลนะครับ ไม่ได้เป็นที่ผ้าเบรกนะครับเนี่ย อ่าตรงนี้ไม่ได้เป็นที่ผ้าเบรกนะครับแต่เป็นที่ซีล ซีลเคย อ่าเคยเปลี่ยนไปแล้วนะครับนี่นานแล้วแหละวิ่งมานานแล้วแหละ ตัวนี้ น่าจะยังไม่ได้ซ่อมอะไรนะครับงั้นก็ดูวิธีการถอด อ่าถ้าเปลี่ยนผ้าเบรกก็คือถอด รู้สึกกระบอกเบรกเคยเปลี่ยนไปนะอ่าไม่ไม่นาน เดี๋ยวเราจะทำความสะอาดแล้วใส่คืนนะครับ เดี๋ยวให้ดูตรงที่มันมันเปียกนะครับ แต่น่าจะไม่ได้ซ่อมเพราะว่าอะไรยังไม่มียังไม่ได้ซ่อมวันนี้นะครับพอดีจะเอารถไปใช้ก่อน เป็นแค่การถอดแนวทางการถอดให้ดูนะครับ เดี๋ยวให้ดูกันใกล้ๆนะครับว่าอาการมันเป็นยังไงนี่เห็นไหมครับเห็นน้ำมันไหม อันนี้ไม่ใช่น้ำมันเบรกนะครับกระบอกเบรกเพิ่งเปลี่ยนไป ไม่รั่วนะครับ อาการรั่วแบบนี้ก็จะมีสองอย่างถ้าว่ามองจากตาเปล่าไม่น้ำมันเบรกก็แต่น้ำมันเบรกเราดูในกระปุกได้นะครับ อันนี้เรามาถอดดูเป็นน้ำมันเฟืองท้ายนะครับมันออกมาตามซีล ซีลตัวนี้รู้สึกว่าจะเปลี่ยนไปแล้วพักนึง น่าจะ อ่าไม่จบเราจะต้องรื้อ รื้อก็คือต้องถอดทั้งชุดผ้าเบรกออกมานะครับถอดผ้าเบรกแล้วก็ ยิงน็อตตัวนี้ออกนะครับนี่ขันน็อตข้างหลังเนี่ยน็อตจะอยู่ข้างหลังสี่ตัว เนี่ยจะเป็นน็อตชุดนี้นะครับน็อตตัวเมีย มันก็จะออกมาทั้งแกนเพลานะครับเป็นซีล จะมองเห็นซีลเดี๋ยวต้องหาเวลาทำนะครับตอนนี้ยังไม่มีเวลาก็จะใช้ไปก่อน อ่าเดี๋ยวเราจะล้างนะครับเห็นไหมครับเพราะว่าทำให้เบรกลื่นนี่เบรกลื่น เนี่ยล้างพวกนี้นะครับเนี่ย ใช้ ลงน้ำมันเบนซินก่อนก็ได้นะครับแล้วก็ใช้แฟบ ผ้าเบรกยังเหลือนะครับผ้าเบรกรู้สึกว่าจะเพิ่งเปลี่ยนไปได้สักปีนึง ยังเหลืออยู่ อ่าแต่วันนี้เปียก น้ำมันเดี๋ยวเราจะล้างด้วยน้ำมันนะครับแล้วก็จะเช็ด ให้มันหายเปื้อน ก็ คลิปนี้ก็คือวิธีการถอดล้อหลังออกมาดู นะครับ มีอาการน้ำมันรั่ว น้ำมันเฟืองท้ายรั่วแต่วันนี้ยังไม่ได้ซ่อมนะครับ จะประกอบกลับคืนเพราะว่าจะต้องเอารถไปใช้ก่อน ครับ คลิปนี้ก็ประมาณอย่างนี้นะครับวิธีการถอดส่วนการใส่ก็ ใส่เข้าไปเลยแล้วก็ตั้งเบรก คลิปนี้ประมาณนี้นะครับ พบกันใหม่คลิปต่อไปนะครับ วิธีการถอดล้อหลัง ดูน้ำมันรั่วนะครับ บริเวณจุดไหนอย่างเงี้ยมันจะเป็นซีลอยู่ข้างในนะครับ ซีลล้อ ต้องถอดออกมาทำ พบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับ ฝากกดไลค์กด ติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ